สนับสนุนโดยโปรนพ อะคาเดมี่ สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game
Men Six นะครับสนับสนุนโดยโปรนพ Academy นะครับและวันนี้ครับอยู่กับพี่นพเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับพี่นพครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับ
ครับผมวันนี้นะฮะเป็น episode ที่เรียกว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีส่วนร่วมกับเราอย่างที่เราเคยทำแคมเปญไปเมื่อประมาณเดือนก่อนว่าเราอยากได้วงสวิงนะครับจากผู้ชมทางบ้าน
อืม ครับ อืมใช่
นะครับว่าคุณมีปัญหาอะไรแล้วทางพี่นพนะครับผมโปรนพของเราเนี่ยจะมา
อืม
analyze หรือวิเคราะห์ให้
ก็วันนี้เนี่ยมีสวิงที่ส่งมาจากทางบ้านนะครับ
ครับผม
มีปัญหาการเข้า Impact แล้วมันมันมันหลักลูก
อือฮึ
หรือว่าบางลูกที่โดนดีก็จะออกขวาไปเลย
อืม อือฮึ
นะสำหรับการตีไม้ไฮบริด ไม้ไฮบริดมาหัวไม้สามนะวันนี้เนี่ยเรามีสวิงของคุณเฟียส
ครับผม
นะคุณเฟียสเนี่ยเป็นเป็นเป็นนักกอล์ฟที่เล่นมานานแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะตีบางทีก็หลังลูกบ้างหรือว่าด้านออกขวาบ้างสำหรับ
อือฮึ อือฮึ
พวกหัวไม้หรือว่าไฮบริดเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้สวิงของคุณเฟียสเนี่ย
ครับผม ใช่อะไรคือปัญหาครับผม
เออนะครับมาดูกันนะครับก็จากที่ผมได้ดูสวิงของคุณเฟียสนะครับจะเห็นได้ว่าของคุณเฟียสเนี่ยมีวงสวิงที่ค่อนข้างจะแบนนะครับสังเกตจาก top swing ตรงนี้คุณอาร์ตจะเห็นว่าแนวไหล่ของคุณเฟียสเนี่ยนะครับชี้ไปข้างหน้านะฮะซึ่งการที่แนวไหล่เป็นแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเวลาที่เขา
โอเค อ๋อ ครับผม
downswing ลงมาเนี่ยโอกาสที่จะสวิงเป็นแนวราบเนี่ยมันมีมาก
อือฮึ
อืมคือถ้าเกิดว่า
ก็คือเรียกว่ามันคันเรียกว่ามันแบนเกิน
ใช่แบนเกินไปนะครับแขนซ้ายนะครับแขนซ้ายกับไหล่ซ้ายเนี่ยเป็นแนวเดียวกันตรงนี้ไม่ผิดนะเพียงแต่เพียงแต่ว่าระนาบของไหล่เนี่ยมันควรจะต้องกดมากกว่านี้
ครับผม อือฮึ
เพราะว่าพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาที่ downswing ลงมาเนี่ยนะครับจะทำให้ก้านไม้เนี่ยค่อนข้างแบนนะครับก่อนที่จะเข้าปะทะลูกนะ
อืม
ในบางช็อตถ้าโดนดีก็จะออกขวานะเพราะว่าแนวสวิงเนี่ยมันมาจากด้านหลังเยอะ
ครับ จอกว่า อ๋อมันเป็นการเรียกว่าเป็นการ
นะครับ
in in เยอะ in to out เยอะมาก
in to out อ่า in to out ใช่แล้วก็
อือฮึ
ดัดออกไปทางด้านขวาเยอะ
ครับผม
หรือว่าบางทีก็อาจจะแบนซะจนเกิดการหลังลูกเลย
อ๋อคือมันแบนมากสุดท้ายเนี่ยลงมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าโดนพื้นก่อน
อืม ครับ ใช่ใช่เพราะมุมเข้าปะทะของของหัวไม้สาม
นะครับ อือฮึ
หรือว่าไฮบริดเนี่ยควรจะไม่ไม่ควรจะไม่ควรจะเสยเยอะนะหรือว่าควรจะเป็นประมาณศูนย์แหละ
อือฮึ อ่าศูนย์ก็คือเข้าเรียกว่าเข้าขนานแล้วกันไม่ใช่ควรจะเข้าเสย
อืม ใช่ ใช่ครับนะครับหรือว่าจะเป็นมุมกดนิดๆก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยการการแก้เนี่ยนะจริงๆแล้วถ้าดูจากตรงนี้เราควรจะแก้ตั้งแต่
นะครับผมอืม อืม ครับ
setup เลยนะครับเพราะว่า
อือฮึ
ถ้า setup ของคุณเฟียสเนี่ยมีลักษณะการย่อเข่าที่ที่มากเกินไปนะครับการที่ย่อเข่ามากเกินไปแบบนี้คุณอาร์ตเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
สังเกตตอน backswing นะครับเวลา backswing เนี่ย ก้นจะกระดกมาข้างหน้าเล็กน้อย
โอ
หรือว่าเข่าจะมีการยืดขึ้นนะเพราะ
้ อ๋อเพราะว่าเวลาเขา set up ตอนแรกเนี่ยเขาย่อเกินไป
อืม ย่อเยอะใช่ พอย่อเยอะปุ๊บเวลา
อืม
backswing ขึ้นมาเนี่ยมันต้องยืดเพื่อเพื่อให้ balance ตัวทำให้ก้นเนี่ยจะกระดกมาข้างหน้านะครับ
อ๋อ
ซึ่งพอเกิดอาการก้นกระดกมาข้างหน้าเนี่ยแนวไหล่ก็จะกระเด้งกลับไปด้านหลังหรือว่าศีรษะกระเด้งกลับไปทางทางด้านหลังนะครับทำให้
อืม อ๋อ ครับผม
แนวตรงนี้แบนนะครับ ถ้าผมลากเส้นอีกเส้นหนึ่งจากแนวกระดูกสันหลังตรงนี้
อือฮึ
นะครับเวลา backswing มาปุ๊บถ้าเกิดว่าเราลากอีกเส้นหนึ่งให้ขนานกับกระดูกสันหลังเนี่ยจะเห็นว่าแนวไหล่ตอน top swing เนี่ยควรจะชี้ลงประมาณนี้แต่ปรากฏว่า
อือฮึ
พอคุณเฟียส backswing ขึ้นมาเนี่ย แนวไหล่มันไม่ได้เป็นการตั้งฉากกับกระดูกสันหลัง แต่ว่าเป็นการชี้ไปทางด้านด้านหน้าลักษณะนี้
อ่ากลายเป็นว่ามันไม่ได้ตั้งฉากนะนี่เห็นไหมมุมไม่ใช่มุมฉากแล้ว
อืม ใช่ครับ
กลายเป็นมุมแหลมไปแล้ว
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
นะครับผม
ซึ่งถ้าเรามองเนี่ยคุณนะจะเห็นว่าตำแหน่งมือเนี่ยอยู่ประมาณระดับศีรษะแค่นั้นเอง
อือฮึ ครับผม
นะครับอ่าแล้วก็ศอกขวาเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยนะฮะนะดูศอกขวาเหมือนกับหนีบหนีบอ่าค่อนข้างชิดตัวเลย
อืม แล้วถ้าเกิดให้ท่านผู้ชมดูทางบ้านถ้าเกิดดูจากมุมนี้เนี่ย down the line เนี่ย
ครับ อืม ครับ
เวลามือที่ถูกต้องถ้ามือจะสูงเนี่ยควรจะสูงขนาดไหนครับพี่นพ
ครับ ก็แนะนำว่าควรจะสูงกว่านี้นะครับ เราจริงๆเราเราดู สอง อย่างเราดูระนาบไหล่ก่อนนะครับควรจะตั้งฉากกับแนวกระดูกสันหลัง
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็แขนซ้ายเนี่ยควรจะขึ้นไปตาม ระนาบของไหล่ของไหล่ก็คือจะประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าขึ้นไปตามระนาบไหล่เนี่ยระดับของมือเนี่ยก็ควรจะอยู่สูงกว่าศีรษะ
สูงกว่าศีรษะนะครับผมอืม
เล็กน้อยใช่เล็กน้อยนะครับอยู่ขึ้นอยู่อยู่ประมาณนี้
ครับผม
ซึ่งถ้าถ้าขึ้นมาประมาณนี้ได้เนี่ยตอน downswing ลงมา ก็จะได้มุมเข้าปะทะที่ชันขึ้น จะไม่กวาดมากเกินไป
อืม โอเค
นะครับนั่นคือเรื่องเรื่องของปัญหาของคุณเฟียสทีนี้เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ
ครับผม ใช่
วิธีแก้เนี่ยต้องแก้ตั้งแต่ setup นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ จะต้องแก้ setup ให้ย่อเข่าให้น้อยลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นการพับตัวมาข้างหน้ามากขึ้น
อือฮึ ครับผม อือฮึ
อันนั้นอย่างแรกนะครับ อย่างที่ สอง เวลาที่ backswing ขึ้นมาเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าคุณเฟียสเนี่ยมีการ หมุนไหล่ ในแนวด้านข้าง
อืม
ทันทีเลยนะครับทำให้พอเวลาหมุนไหล่ในแนวข้างปุ๊บเนี่ยแนวไหล่ก็จะแบนมากกว่าที่ควรจะเป็น
ใช่ก็เรียกโอ้โหก็เรียกว่าวิ่งแบนเข้าไปอีกก็เรียกว่าหักเข้าในเยอะเลย
อ่า ใช่ หักหักเข้าในเลยนะครับ
ครับผม
ดังนั้นต้องเปลี่ยนวิธีการ take away นะครับจากที่หมุนเลยเนี่ยอาจจะต้องเป็นให้ไหล่ไหล่ซ้ายและไหล่ขวาเนี่ยมีการ
ครับ turn หน่อย
turn หมุนหมุนในแนวนี้ในแนวนี้ก่อนที่จะเริ่ม
ครับผม
turn ในแนวราบนะฮะเป็น turn เป็น
อืม
turn กดไหล่ซ้ายลงเล็กน้อยตอนช่วง take away เพื่อให้ระนาบของไหล่เนี่ยมีการกดต่ำลงนะฮะพอ
ครับผม ครับผม
turn มาสักประมาณครึ่งทางหรือว่าสักประมาณขนาดนี้แล้วนะครับแล้วค่อย turn ในในระนาบที่ขนานพื้น ก็จะช่วยลดอาการอาการแบนของ
อือฮึ
shoulder plane ได้
ครับ อือฮึ
นะครับก็ผมว่าปรับ สอง อย่างนี้นะน่าจะน่าจะเห็นแขนซ้ายที่สูงขึ้น เห็นระนาบไหล่ที่ที่ชันมากขึ้นนะครับแล้วก็มุมเข้าปะทะน่าจะ
ครับ อือฮึ
ต้องเป็นมุมกดเล็กน้อยนะกำลังสวยเลยสำหรับไม้ไฮบริด
ครับ อือฮึ
อืมนะครับ
คือเวลาเข้าปะทะเนี่ยคือถ้าเกิดเป็น driver เนี่ยส่วนใหญ่ต้องตีเราจะต้องตีด้วยมุมเสย
อืม ใช่ครับ
นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นไม้สาม
อืม
นะครับผมไม้เจ็ดหรือไฮบริดหรือเหล็กยาวเนี่ย
ครับ อืม
มุมที่เข้าก็ควรจะเป็นมุมกด
ใช่ใช่ครับเล็กน้อยนะฮะนั่นก็คือวงสวิงของคุณเฟียสเนี่ยแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าเป็นวงสวิงที่ดีเลยทีเดียว
นะครับผม โอเคครับ ท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยสนใจนะครับผมอยากจะให้ทางโปรนพนะครับวิเคราะห์วงสวิงให้นะครับผมก็ยังไงสามารถนะครับผมส่งนะครับผมคลิปของตัวเองนะฮะมาทางเอ่อ Facebook Fanpage ของเรานะครับที่ Menstory หรือ ไลน์ at Menstory ได้
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยส่งมาสองมุมเลยนะครับทั้ง face on แล้วก็
ครับผม
down the line down the line คือมุมด้านด้านด้านข้างแบบที่คุณเฟียสส่งมาแบบนี้
ครับผม ครับ
ระดับความสูงของของกล้องเนี่ยควรจะไม่สูงจนเกินไปอยู่ในระดับประมาณสะโพกหรือว่าในระดับประมาณสูงกว่ามือเล็กน้อยนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ถ้าเป็นมุมด้านหน้าก็เหมือนกันไม่ควรจะสูงเกินไปเอาหัวเข็มขัดเป็นเป็นตัวตั้งแล้วกันสูงประมาณนั้นแล้วก็ให้ตั้งฉากสองมุมนี้สำคัญมากถ้าส่งมาผิดมุมมันวิเคราะห์ยาก
ครับ ครับผม ถูกต้องครับผมยังไงเนี่ยนะครับผมถ้าอยากนะครับผมรู้ว่าเฮ้ยตัวเองเกิดปัญหาอะไรนะฮะสามารถนะครับผมยังไงเราจะรวบรวมนะฮะแล้วตอบคำถามให้แล้วกัน
นะครับ อ่า แน่นอนครับ
นะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่นพมากๆนะครับสำหรับทริคดีๆและการ analyze วงดีๆนะครับผมยังไงขอบคุณมากๆครับช่วงหน้านะครับ
ครับ อืม ยินดีครับ
Men's Toy มีอะไรน่าสนใจติดตามชมช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยโปรนพ อะคาเดมี่ สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game
เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของรายการ Men Story เพียง following page และเลือก See First พร้อมกดกระดิ่ง subscribe ใน YouTube และคุณจะได้รับสาระความรู้จาก Menstory อย่างแน่นอน